สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามา ดูการปั้นเกล็ดพญานาคนะครับ ซึ่งพญานาคองค์นี้ก็เป็นองค์เล็กนะครับไม่ใหญ่ นะ ก็ ไม่ใหญ่นะครับเป็น องค์พญานาคที่ทำอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นซุ้มประตูทางเข้าทำจำลองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำ ลายของหน้าท้องไปแล้วนะครับ ทำง่ายๆนะเพราะว่า ไม่เน้น เป็นลายไทยนะครับแต่เน้นง่ายๆแล้วก็เยอะนะ เนี่ยวันนี้จะพามาดูกัน ปั้นเกล็ดนะครับ ซึ่งวิธีการปั้นเกล็ดของผมนี่มันง่ายๆนะไม่ยากนะครับเพราะว่าเราไม่เน้นลายไทยอยู่แล้ว นะครับเนี่ย ก็ทำปูนปั้นเล็กๆเท่าหัวแม่มือเลยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องใหญ่นะครับปั้นให้กลมๆแล้วก็บีบลงไปแบบนี้เลยนะครับ ปูนก็เป็นปูน สำเร็จรูปนะครับ เป็นปูน TPI สำเร็จรูปนะเป็นปูนปั้นโดยเฉพาะ ซึ่งใช้ปูนนี้ก็เพราะว่ามันนิ่มแล้วก็ปั้นง่ายนะครับแต่ราคาก็ออกแพงหน่อยนะครับ ไม่เหมือนปูนเขียวหรือว่าปูนเสือทั่วไปนะครับ ปูนนี่ ปั้นง่ายนะ เนี่ยก็ค่อยๆแปะไปอย่างนี้นะครับ แปะไปเรื่อยๆนะครับ ปั้นกลมๆเท่าหัวแม่มือนะครับ อย่างนี้ง่ายๆนะ แล้วก็แปะไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ทำมา ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับโน่นนะหางตรงโน้นนะครับ แล้วก็มา ได้ครึ่งตัวแล้วครับวันนี้ก็ได้ประมาณสัก1 เมตรนะเมตรกว่าๆช่วงเช้า เพราะว่ามัน ทำไป ก็ไม่ได้ไวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า งานก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็เร่งนะฮะเพราะว่า ทำอยู่คนเดียว ไม่รู้จะเร่งยังไงนะครับ มันก็ตามขั้นตอน ตอนยากก็ยากนะฮะตอนง่ายก็ง่ายนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่โล่งๆอย่างนี้ก็ง่ายนะครับ ปั่นง่ายสบายๆแต่ด้านในนี่ครับ ที่พันกันอยู่ด้านในนี่คือยาก นี่ครับ ค่อนข้างจะทำยากเพราะว่ามันได้มือล้วงเข้าไปด้านในแล้วก็มอง บางจุดก็ถึงมั่งไม่ถึงมั่งนะครับ พันกันมาลุงตุงนังตรงนี้นะครับ เนี่ย เยอะนะครับ นี้ก็อยู่ประมาณสัก6นะฮะ6ตัวนะครับอยู่ด้านนี้อีกด้านโน้นก็เป็น6ตัวเหมือนกัน ซึ่งแต่ละด้านนี้ก็ พันกันแบบ นะที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะ คือทางเจ้าภาพก็จ้าง ช่างทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมี อะไรเข้ามาชม กันเริ่มเยอะแล้วครับ ช่างก็นั่งปั้น คนเดียวตรงนี้นะครับตรงทางประตูทางเข้านี่แหละครับ นี่ก็มาให้ดูกันว่าปั้นเกล็ดยังไงนะวิธีการปั้นของช่าง มันก็ไม่มีอะไรมาก มันขั้นตอนการปั้นเกล็ดนี่มัน ง่ายกว่าอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เข้ามากันแล้วก็ตีฆ้องนะ เนี่ย เราก็ลูบๆกดๆไปแล้วเราก็ใช้ นี่ เป็นท่อแป๊บเป็นวงกลมท่อแป๊บเล็กนะครับ แต่ส่วนไหนก็ได้ทำให้เป็นวงกลมเล็กๆนะครับ แล้วก็มากดตรงที่เกล็ดนี่นะครับเนี่ยกดให้เป็นวงกลม ที่ใช้ ท่อแป๊บนี่ก็เพราะว่ามันแข็ง แข็งแล้วก็มัน กดลงไปแล้วก็มันจะสม่ำเสมอนะครับเนี่ย มันจะสม่ำเสมอ เท่ากันไปหมดเลยนะฮะ นี่ สมมติว่าตัวเล็กเราก็ใช้แป๊บนะแบบนี้เล็กๆนะครับ ใหญ่แล้วก็ใช้ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ตามขนาด ของเกล็ดนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับมันก็เป็นวงกลมแบบนี้นะฮะเราอยากจะเสริมพวกลายอะไรเข้าไปนี่ก็ได้นะครับ เนี่ยเราเสริมเป็นพวกลาย เล็กๆอะไรก็ได้ครับใช้ มีด กรีดหรือว่า ตกแต่งให้เป็นอย่างลายอื่นก็ได้ครับแบบนี้ แต่ที่ผมใช้อยู่คือลายเดียวนะครับเพราะว่าไม่อยาก ทำหลายลายเพราะ บางครั้ง ทำลายลายนี่มันยากนะมันช้ากับการปั้นก็เลยทำเป็นลายเดียวแล้วก็ทางพระอาจารย์ก็ให้ มันไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะฮะให้ทำ ลายเดียวไปเลย นะ ก็เน้นปริมาณเยอะนะครับความสวยก็พอได้นะครับ การปั้นหัวปั้นหน้านะครับด้านบนนี่ก็ เน้นเป็น หัวหรือว่า องค์ประกอบส่วนอื่นนะครับที่สวยนะแต่เกล็ดนี่ก็ไม่ซีเรียสนะคือทำให้เยอะเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับคือเยอะตัวนะครับหลายๆตัวเอาไว้ ก็อยากจะได้พญานาคเยอะๆนะครับ นี่ ช่างก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าคืนตั้งกล้องไว้ตรงนี้ นี่ฮะ ไอ้เจ้านี่นะครับ นี่ กวนนะครับคือวิ่งชนนะ นี่เจ้าล็อกเกอร์นะ ชอบมาวิ่งชนกล้องแล้วก็ตกแตกนะครับ โทรศัพท์นี่ก็พัง คลิปนี้ก็ไม่ให้ดู แค่นี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ